สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาดูที่ติดคลองสวยๆกันอีกหนึ่งแปลงนะคะ เดี๋ยวป้อยจะพามาดูนะคะ ว่าที่แปลงนี้สวยยังไงนะคะ ก็ นี่นะคะคือแปลงที่ตรงนี้1ไร่ เกือบ3งานแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินสวยๆถมแล้วเรียบร้อยนะคะรังวัดเรียบร้อยแล้วนะคะอาณาเขตชัดเจนนะคะ ไม่ต้อง แล้วก็เดี๋ยวนะคะ ดูด้านขวามือของป้าอ้อยนะคะ ก็กำลังถมนะคะ นี่นะคะ ก็กำลังถมหลายแปลงเลย ไม่ต้องกลัวว่าที่แปลงนี้จะเงียบเหงานะคะ อีกหน่อยมีเพื่อนบ้านนี่ค่ะข้างหลังหมู่บ้านเต็มเลยนะคะ ก็ลองมาดูกันนะคะว่าที่สวยๆนะคะ แบบนี้จะหาไม่ได้แล้วนะคะ ติดน้ำนี่นะคะ เดี๋ยวมาดูอาณาเขตนะคะ อาณาเขตชัดเจนนะคะ อาณาเขตดูท้ายนะคะ ดูที่ท้ายก็คือ วัดปักอาณาเขตไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นเสาสีแดงนู่นนะคะ 4เสานะคะ แล้วก็ ด้านซ้ายมือก็จะเห็นปักเขตติดกับบ้านเนี่ยนะคะ ที่ถมเรียบร้อยนะคะ พัฒนาแล้วอากาศ ดีร่มรื่นนะคะ ที่ชัดเจนนะคะ กำลังขุดลอกคลองสวยมากค่ะ เดี๋ยวเดินมาตรงนี้นะคะ เดินมาตรงนี้นะคะ เดินมาดูกันเลยค่ะว่า นี่นะคะ พัฒนายังไงนะคะ เป็นคลองนี่นะคะเขาเรียกว่าคลองยางนะคะกำลังพัฒนาเลยค่ะโน่นนะคะอบต.กำลังพัฒนาเลยต่ออีกหน่อยนี่จะเป็นแม่น้ำกว้างมากนะคะ จะไม่เรียกคลองแล้ว มันก็จะกลายเป็นแม่น้ำกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วถนนเส้นนี้นะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ นี่ค่ะ กว้าง 8 เมตรนะคะ จะเป็นถนนคอนกรีตซึ่งจะ ไปถึง วัดท่าซุงเลยนะคะ อีกหน่อยเราจะใช้ถนนเส้นนี้ไปที่วัดท่าซุงและจะขายเนี่ย1ไร่3งานเนี่ยนะคะ ถมแล้วที่ดินแปลงนี้ทำได้ทั้งที่พัก นะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศ เป็นรีสอร์ทนะ เป็นโฮมสเตย์อะไรได้หมดเลยนะคะ อีกหน่อยตรงนี้จะสวยมากนะคะ แล้วก็เดินทางไปวัดท่าซุงนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามากันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็ไม่ห่างเมืองมากจนเกินไป ขายกันไม่แพงนะคะ ที่แปลงนี้นะคะ ขายกันยกแปลงนะคะ อยู่ที่ 2,500,000 บาทนะคะ โทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ และเดี๋ยวติดตามป้าอ้อยไปนะคะว่าที่แปลงนี้ห่างเมืองเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ถนนทำใหม่นะลาดยางทำใหม่ๆเลยเดินทางการเดินทางสะดวกสบายมาก ห่างตัวเมืองมาน่าจะไม่เกิน6 กิโล ถึงสารกลางแล้ว ถ้าเราออกมาเส้นนี้เราก็ไปวัดท่าซุงได้เส้นนี้เราไม่ต้องออกเพราะรีสอร์ทเยอะแยะ แยกไทยวัดสิงห์เห็นไหมเดี๋ยวถ่ายเลี้ยวขวาก็คือเราไปวัดท่าซุงซ้ายก็คือเข้าตัวเมืองอุทัยธานีขวาไปแดงเนี้ยขวาไปวัดท่าซุงมโนรมข้ามสะพานมโนรมแล้วก็ซ้ายนี่เข้าตัวเมืองอุทัยเลยง่ายๆ อันนี้ก็คือเข้ามาถึงศูนย์ราชการถึงศาลากลางถึงสำนักงานอัยการจังหวัดแล้วก็ศาลากลาง เดี๋ยวเราจะไปผ่านหน้าศาลากลางกันเพื่อที่จะเข้าตัวเมืองอุทัยธานี ตอนนี้ก็มีทั้งหมดกี่ไฟแดง2ไฟแดง3ไฟแดง ใกล้ถึง สถานีตำรวจอันนี้ก็คือศาลหลักเมืองอยู่ข้างหน้าเราอันนี้ศาลากลางนี่นะคะ นี่ก็คือ ราชการผ่านมาแล้วนี่บ้านพักราชการ แล้วก็ข้างหน้านี่คือวังเดี๋ยวถ่ายตรงหน้าวังเนาะเดี๋ยวจะให้จะถ่ายหน้าวังนี่ของการศึกษานี่หน้าวังสมเด็จพระเทพอยู่ตรงนี้ นี่นะคะนี่เองนี่ค่ะนี่คือวังนะคะจริงๆว่าจะเสด็จแล้วนี่ไม่ได้เสด็จมานี่คือวังเห็นไหมคะเห็นไหมนะโอเคนี่คือวังสมเด็จเราหน้าวังไม่ห่างวังเท่าไหร่นะคะใกล้ๆเลย นี่นะคะเข้าตัวเมืองง่ายๆ ราคาก็ไม่แพงถูกแล้วด้วย เราก็เดินทางมาถึงแล้วก็จากแผนที่เราก็ไม่เกิน5 กิโลเมตรนะคะนี่ค่ะไฟแดงถึงหน้าธนาคารกสิกรไทยเนี่ยก็คือนี่คือตัวเมืองของอุทัยธานีละ ขายขวามือนี่ก็เตี๋ยวไก่ท้าพิสูจน์นะคะเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวไก่ท้าพิสูจน์นี่นะคะเขาเป็นไฮไลท์ของจังหวัดอุทัยธานีนะคะเป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่ออีกขึ้นชื่อนึงว่าใครมาอุทัยธานีต้องกินก๋วยเตี๋ยวไก่ท้าพิสูจน์ของจังหวัดอุทัยธานีนะคะเนี่ยค่ะใกล้ๆนี่เองตรงนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ท้าพิสูจน์ก๋วยเตี๋ยวดังเจ้าเก่าแก่